This is ราชดำเนิน
Introducing our referee on stage, Mr. Narin Ponghiran. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the red corner, 22 years of age. He stands 175 centimeters tall and weighted 135 pounds. He holds a record of 81 wins, 40 losses, and 4 draws. He is a former Rajadamnern Stadium champion and former WBC Muay Thai World Champion and former True for You champion, representing Udon Thani Province, Thailand. Let's hear it for Samingdet No Anuwat Jam. And his opponent fighting out of the blue corner, 28 years of age. He stands 177 centimeters tall and weighing 135 pounds. He holds a record of 25 wins, 9 losses, and 2 draws. He is a former Morocco Muay Thai champion and WAKO kickboxing gold medalist, representing Morocco. Let's hear it for Diae Besart Warrior Academy.
เอาละครับอย่างที่บอกไปครับ นี่คืออีกหนึ่งคู่ครับที่จะต้องลุ้นกันครับทั้งสองมุมครับ ไม่ว่าจะเป็นสมิงเดชหรือว่าทางนั้นดีแอร์ครับ มีคะแนน ก่อนหน้านี้3คะแนนอาจจะไม่เพียงพอครับต้องการคะแนนเพิ่มในรายของทางด้านสมิงเดชส่วนดีแอร์ไม่มีคะแนนเลยแต่ยังมีโอกาสมีช่องที่พลิกเข้าสู่รอบต่อไปได้ครับ
ถ้าหากว่าเขาเอาชนะน็อกนะครับทางด้านสมิงเดชในยกใดก็ได้ครับและไปลุ้นให้ทางด้านเรนตะเนี่ยแพ้ลำน้ำมูลครับจะทำให้ดีแอร์เนี่ยมีโอกาสเข้ารอบทันทีเลยนะครับในฐานะอันดับ2แหมแต่ว่าเจอของแข็งครับแหมดูสมิงเดชครับ พยายามที่จะออกอาวุธเป็นชุด
เอาครับ ขยับเตะขวาครับดีแอร์ครับ ดีแอร์สองไฟที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นครับว่า เขาก็ไม่ใช่นักชกที่จะมาทิ้งตัวง่ายๆเหมือนกันครับแต่สมิงเดชก็บอกว่าเท่าที่ผ่านมาคุณยังไม่เคยเจอของจริงซะมากกว่าครับ
โอ้นี่ก็ดีกรีแชมป์มากมายนะครับสำหรับสมิงเดช ดูเปิดเกมได้อย่างหนักแน่นแล้วก็ดุดันมากครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายอ้าวดีแอร์มีเข่าคืนมาเหมือนกันครับ วงในก็ยังไม่มีอะไรแหมเน้นไปที่แข้งซ้ายเลยนะครับสำหรับทางด้านสมิงเดช
ดึงหลบสวยครับ ขยับโยกจะต่อยขวาก็เจอถีบติดสปริงไว้ก่อน ดึงหลบสวยแล้วเตะซ้ายครับ 1-2 ครับโอ้โหมีแข้งเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาพับในคืนครับถีบไปอีกทีครับดีแอร์
โอ้จังหวะผสมอาวุธครับของสมิงเดชเนี่ยถือว่าน่าติดตามเลยนะครับ มีหมัดมีเข่ามีแข้งครับมาแบบเป็นชุด ดีแอร์เอาแล้วครับแหมมีแข้งขวาคืนมาเหมือนกัน ก็พยายามที่จะเน้นลูกหนักครับโต้เข้าไป
ดันออกไปครับ สมิงเดชยังนิ่งอยู่โอ้โหนี่ครับเตะซ้ายครับแม่เกือบดึงต้องบอกว่าโดนปลายแข้งครับ ไม่พ้นเหมือนกันครับแต่ยังทนได้ครับต่อยหมัดคืนไปครับดีแอร์
สมิงเดชนี่พยายามใช้แข้งซ้ายครับในการ control เกมเอาไว้ในมือ ส่วนดีแอร์นี่มาหลายแผนนะครับ มีลูกหนักโต้เอาครับสมิงเดชเล็งไปที่บริเวณขาของดีแอร์ครับตั้งศอกอีกทีหนึ่งโอ้วันนี้นี่ออกอาวุธได้เน้นทีเดียวครับทางด้านสมิงเดช
แล้วดูตั้งใจครับ ส่วนดีแอร์นี่ ยังคงกลางตำรารับไว้ก่อนครับเตะซ้ายมาเกี่ยวก็ไม่อยู่อีกครับขยับต่อยคืนไปครับ 1-2 ดีแอร์ทีบ โดนไปปลายแข้งครับโยกไปโยกมายังครับยังติดเก้ๆกลางๆไปหมดครับบวกหมัดคืนไปครับ เคาะคืนมาครับทางด้านสมิงเดช
ดีแอร์นี่โดนเข้าไปพอสมควรนะแต่ว่าในเรื่องของความอดทนครับในไฟต์นี้นี่เตรียมมาโอ้โห แต่เจอเตะขาแบบนี้ครับเจอหวดบ่อยๆนี่มันมีอาการยางแตกได้นะครับ
ก็อยู่ที่ว่าการฟิตซ้อมการเตรียมตัวมาอย่างไรครับโอ้นี่ย้ำไปเรื่อยๆครับ ย้ำไปที่เดิมครับงัดศอกครับรวบวงในตี มาตีคืนครับ ค่อยๆเดินขย้ำเข้าไปครับฮุกซ้ายต่อยขวาขึ้นมาครับดีแอร์
แม่ถือว่าโต้ได้ดีเลยนะครับดีแอร์ในไฟต์นี้แม่ หมัดสุดท้ายครับดีว่ายังหลบทันนะครับสำหรับทางด้านสมิงเดช ดูสมิงเดชเนี่ยจากดีกรีของเขาแล้วครับ มันจำเป็นอย่างมากครับที่เขาจะต้องผ่านเข้ารอบ Final Four ให้ได้ ขณะที่ดีแอร์เองครับแม่
กลับมาครับที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับ RWS ครับ ทัวร์นาเมนต์ของเราครับนี่คือรุ่น 135 ปอนด์ครับ มาดูกันครับว่ายกแรกคะแนนออกมาคู่แรกเป็นอย่างไรครับกู้ช่าย
ครับก็เป็นสมิงเดชนะครับที่ออกนำไป 10-9 ทั้ง 3 เสียงเลยครับ ดูดีแอร์นี่ต้องคิดต้องทำอะไรให้มันขยันมากขึ้นแล้วครับเอาแล้วครับ มีหมัดขวาสวยๆเริ่มที่จะเติมลูกหนักเข้าไปครับในช่วงของต้นน้ำยกที่ 2
โอ้แล้วเหมือนว่าจะมีงัดศอกด้วยครับเอาครับ ศอกมาศอกกลับครับ ต้องบอกว่ามีอาวุธเด็ดที่ศอกอยู่แล้วด้วยครับสมิงเดชครับเจอลูกคมแบบนี้จะอย่างไรดีครับเตะขวามาดีแอร์ สมิงเดชเตะซ้ายครับ ขยับไปซ้ายอีกทีครับโอ้โหนี่ครับขวาคืนมา ขยับงัดศอกครับปักศอกเข้าไป
มาเร่งในช่วงต้นน้ำครับดีแอร์น่ากลัวครับเอาแล้วครับ มี spinning back fist มาด้วยนะครับ จังหวะออกหมัด หมุนแบบนี้ครับถือว่าป้องกันยาก ดีแอร์ครับแม่เร่งได้ประมาณ1นาทีตอนนี้ครับกลายเป็นฝ่ายตั้งรับอีกแล้วดูสมิงเดชเนี่ยเน้นเหลือเกินครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายเนี่ยเน้นมากๆครับนี่ครับเตะอัดเข้าไป
โอ้โห พับในครับ ต้นขาซ้ายต้นขาขวาโดนหมดครับตอนนี้ครับ โอ้ ยังไงดีครับซ้ายครับเริ่มชักจะเตะไม่ขึ้นครับดีแอร์ จะต่อยก็เจอแล้วเจอเจาะไปอีกครับ ย้ำไปที่เดิมสับศอกครับ ซ้ายครับ สมิงเดช เลือกแล้วครับตอนนี้ครับ เตะมาหมัดมาครับของดีแอร์หลุดแล้วโดนศอกดักเอาไว้
เริ่มจะคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับทางด้านสมิงเดช แข้งของเขาเนี่ยเตะทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับเป็นคู่ต่อสู้นี่ก็ปวดหัวหน่อยนะครับไม่รู้จะป้องกันยังไง แหมดีแอร์ไฟนี้ครับแหมยกแรกเนี่ยถือว่าดีมากโอ้โหดูจากการออกแข้งนี่ อาการในการเหนื่อยล้าครับมันครอบงำเขาครับตอนนี้เอาแล้วครับเป็นจังหวะของสมิงเดชได้ฉายครับ
ช็อตไหมครับ ช็อตไหมครับดีแอร์ครับ โดนขาชักจะหนีไม่ออกครับตอนนี้ทีไปก่อนครับ อยู่ที่มุมอับศอกกลับมาเลยครับเตะซ้ายครับโอ้โหสมิงเดชครับเจาะอีกทีหนึ่ง
แหมศอกกลับของสมิงเดชเนี่ยหวังไม่ถึงรางวัล 200,000 เลยนะครับ KO of the Night แหมแต่ว่าไม่โดนครับก็ยังมีความพยายามในการที่จะสู้ครับโอ้โหแต่ว่านี่ครับเดินเข้าไปเนี่ยหมัดของสมิงเดชครับจับเป้าได้มาหมดเอาแล้วครับมีซ้ายคืนมาเหมือนกันดีแอร์
โอ้แต่พูดถึงดีแอร์แกก็ทนครับ โดนเยอะครับแต่ก็มีจังหวะบวกคืนเหมือนกันครับฉะนั้นแล้วสมิงเดชต่อยเพลินก็ไม่ดีครับ ทีไว้หลุดครับเคาะเคาะครับหมัด overhead เอาครับหมัดฮุกขวาโดนครับดีแอร์ มีจังหวะวูบวาบคืนเหมือนกันครับแม่
โอ้ในเรื่องของจิตใจความอดทนความถึกครับ ตอนนี้นี่ดีแอร์แม้ว่าจะรับเข้าไปเยอะแต่ว่ายังขยับเดินได้ ด้วยความที่ว่าโอกาสครับมันยังไม่ปิดนะครับสำหรับเขาเองในรอบ Final Four แหมแต่ดูจังหวะเนี่ยช้ามากครับในช่วงท้ายยกโอ้โห
และก็นี่ครับคู่ต่อไปครับที่จะได้รับชมกันครับ แชมป์เก่าครับลำน้ำมูลเล็กครับจะเจอกับอเรนตะเป็นคู่ต่อไปครับ ส่วนช่วงพักยกเราเห็นเลยครับระบบหายใจแตกต่างกันเยอะ กลับมาครับติดตามกันต่อครับที่ สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับ RWS ครับทัวร์นาเมนต์วันนี้135 ปอนด์ชายครับ คู่นี้เป็นคู่แรกครับ ไปมาสับศอกคะแนนที่ผ่านมาครับกุ้ยครับ
สมิงเดชนะครับก็ออกนำไปอีก1คะแนนครับจากกรรมการทั้ง3ท่าน 20-18 นะครับตอนนี้ กว่า 80% ครับเรียกได้ว่าสมิงเดชตอนนี้ครับอยู่ในอันดับ2ดูยกนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับดีแอร์ในช่วงต้นน้ำครับถือว่ารุนแรงเอาแล้วครับ แข้งดอกนี้ครับหวดเข้าไปเต็มๆเลย
อุดโดนหมัดเหมือนกันครับ จังหวะบิดเหลี่ยมนิดเดียวครับแหมดีแอร์ครับ คือความเป็นมวยเนี่ยเขาเป็นรองเราอยู่แล้วครับแต่เรื่องของ น้ำอดน้ำทนเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยครับเพราะว่าไม่ทิ้งตัวง่ายๆครับทางด้านดีแอร์ครับพับในอีกแล้วครับของทางด้านสมิงเดชครับหยุดการเดินได้เลยครับเตะซ้ายอีกทีหนึ่งต่อยขวาโอเวอร์นี่ไม่โดนครับทางด้านดีแอร์ครับฮุกซ้ายครับ
สังเกตจากการชกของสมิงเดชครับแน่นอนเขาจะประคองตัวให้ครบยกแน่นอนแหละครับ ไม่อยากที่จะโดนนับ หรือว่าโดนน็อกไปเลยครับ ดูครับพยายามที่จะโอ้เนี่ยแต่ว่าลูกไม่คาดคิดแบบนี้ ต้องระวังนะครับสมิงเดช โอ้มาแบบไม่คาดคิดเลยครับโดนไปทีนี่โอ้ถ้าโดนนับไปเท่ากับเสมอมีโอกาสกอดคอนตกรอบเลยนะครับ
เอาครับ รวบมาครับวงในตีซ้ายครับ ยัดไปแล้วเตะซ้ายอีกทีครับโอ้โห ขยับเข้ามาครับยังไม่ยอมง่ายๆครับแต่ต่อยมาตอนนี้พละกำลังนี่มันก็ถดถอยลงไปเรื่อยๆครับของดีแอร์ ซ้ายครับเจอเกี่ยวแล้วฮุกซ้ายครับทิ่มซ้ายคืนไปแล้วยัดเข่าตามอีกทีครับทางด้านสมิงเดช
แหมแข้งซ้ายของสมิงเดชนี่เรียกว่าเป็นกุญแจสำคัญในไฟต์นี้เลย เขามีเตะที่ดีครับ มีทั้งการเตะล่างเตะบน โอ้โหแล้ววงในครับดีแอร์ยังไง ดูแล้วก็ไม่น่าจะถนัดเท่าไหร่นะครับแหมแข้งซ้ายของสมิงเดชเนี่ยมาอีกแล้วครับเอาละครับแม่มีหมัดซูเปอร์แมนฟันมา โอ้โหแต่ว่าก็มันไปปลายหมัดแล้วครับ สมิงเดชเนี่ยตั้งลำตั้งเกมได้อีกแล้ว
พอจะรู้ครับว่าจะมายังไงครับ ดึงหลบเสียบเข่าวนออกนี่ครับต่อยลำตัวมาก็ ไม่มีน้ำหนักครับเจอเตะซ้ายไปอีกทีครับซ้ายยาวๆขยับกระโจนเข้ามาครับดันออกไปก่อนครับตั้งเอาไว้ครับทางด้านสมิงเดชครับต่อยซ้ายก็ไม่โดนครับดีแอร์ ต่อยขวาก็ยังเบาไปอีกครับโดนไปมาเจอแข้งซ้ายไปครับเต็มๆ
แรงดีไม่มีตกจริงๆนะครับสำหรับสมิงเดชโอ้โหแต่พลาดครับดีแอร์พลาดเข้ามาเนี่ยเจอศอกไป2ดอกเหมือนกัน โอ้โหดูครับ ถึงในช่วงปลายยก3แล้วครับ แข้งซ้ายของสมิงเดชเนี่ยยังออกได้จัดอยู่เลยนะครับแม่เดินเข้ามาให้หวดเลยทีเดียวครับสำหรับดีแอร์เนี่ย
เอาครับช่วงท้ายครับปลายยกครับ เรียบร้อยครับครบ3ยกครับ นี่ครับ แสดงน้ำใจด้วยกันครับขอโทษขอโพยกันครับ โอ้โหถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งครับโอ้นี่แสดงความห่วงใยกันครับ เก็บฟันยางให้กันด้วยครับสำหรับทางด้านสมิงเดชครับ
สมิงเดชเรียกได้ว่ากุมชะตาของตัวเองไปแล้วนะครับในเรื่องของการที่จะเข้าไปสู่รอบ Final Four ก็เดี๋ยวรอชูมืออย่างเป็นทางการนะครับนี่ครับจังหวะแข้งซ้ายครับแล้วก็จังหวะกระโดดต่อยครับ ของดีแอร์ ดู super slow ครับแม่จังหวะหมัดครับ มีพลาดโดนเหมือนกันนะครับ
นี่ครับอีกมุมหนึ่งครับน้ำกระจายครับ จังหวะสับศอกซ้ายครับ ของดีแอร์ครับคืนไปเหมือนกันครับเข้าซอกคอของสมิงเดชครับ กระโดดต่อยขวาครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, we go to the judges' scorecard. All three judges scored is both 30-27. We have a winner by way of unanimous decision. Red corner, สมิงเดช น.อนุวัฒน์ยิม
ก็เป็นสมิงเดชนะครับที่คว้าชัยไปได้ด้วยคะแนนแบบเป็นเอกฉันท์ตอนนี้นี่เจ้าตัวครับมี 6 คะแนนแล้วนะครับจาก 3 นัด ก็ชนะคะแนน 2 แล้วก็แพ้ 1 นะครับ